สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับการ วิ่งงานวิ่งแอปนะครับ ส่งอาหารส่งของเนี่ยว่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด เราจะวิ่งวันละพันเนี่ย ยังพอทำได้หรือเปล่านะครับ จริงๆช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า มีปัญหา ค่อนข้างมาก นะครับ เพราะว่าหลายๆหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็บางคน กดงานแทบไม่ค่อยได้เลยวันวันหนึ่งนะครับ ซึ่งสาเหตุมันก็มาจากเรื่องของงานน้อยด้วยนะครับ แล้วก็คนขับเยอะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นปัญหามานานแล้วนะครับ แต่ว่ายิ่งในช่วงนี้นะครับ เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของ ผลกระทบ จากโควิดที่ มีผลต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้นะครับ ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ งดการจับจ่ายใช้สอยไปบ้างนะครับ แล้วก็ บางคนเนี่ย ก็มีการเก็บเงินที่จะไปเที่ยวปีใหม่ นะครับ ทำให้ ยอดออเดอร์ที่เรียกเข้ามานะครับ ในช่วงนี้ถือว่าน้อย แต่ถามว่า มันยังพอทำให้เรามีรายได้หรือเปล่า ก็ยังพอทำได้ นะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ย ปกติแล้วก็จะวิ่งรถ ผมตั้งเป้าไว้วันละพันนะครับ ก็ บางวันก็ถึงครับ บางวันก็ไม่ถึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เฉียดๆประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เก้าร้อย ก็ยังยังพอได้นะครับ ทีนี้ สิ่งที่มันมีผลกระทบต่อเราเนี่ยนะครับ เรื่องของงานน้อยเนี่ย ต้องมีการปรับตัว มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างด้วย เพราะว่า ถ้า เศรษฐกิจเปลี่ยนไป หรือว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างเปลี่ยนไปเนี่ย และเรายังทำเหมือนเดิมเนี่ย เราก็มีแต่จะแย่นะครับ ฉะนั้น วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการของผมที่ ทำให้ผมเนี่ยนะครับ ยังสามารถทำยอดได้อยู่ ยังสามารถมีรายได้เข้ามาอยู่ ก็ ลองนำวิธีของผมนะครับ ไปปรับใช้ได้ สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลัง อ่า กำลังเครียดเรื่องงานที่มีน้อยณช่วงเวลานี้ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ผมจะออกจากบ้านให้เช้าขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ย ที่ผมออกมาวิ่งรถเนี่ย ก็จะประมาณ แปดโมงไปแล้วเนาะ แปดโมง เก้าโมง บางวันออกมาสิบโมงนะครับ ผมก็ปรับเวลาออกมาเช้าขึ้น การออกมาเช้าเนี่ย มันก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีอย่างที่หนึ่ง ก็คืออากาศสดชื่น มันทำให้เรามีพลังที่จะทำงานต่อไปได้ทั้งวัน เรื่องที่สอง ได้เปรียบคนอื่นนะครับ เพราะว่าช่วงเช้า คนขับหลายคนก็ยังไม่ตื่น คนขับหลายคนยังไม่พร้อมทำงาน ฉะนั้นเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมสามารถเก็บออเดอร์ เก็บยอดได้ถือว่าระดับโอเคเลย ตอนเช้ามีออเดอร์เรียกนะครับ บางบางคนไม่กล้าออกมา คิดว่าตอนเช้าไม่มีออเดอร์เรียก จริงๆแล้วมีครับ ยิ่งวันธรรมดาเนี่ย มีออเดอร์เรียกค่อนข้างมากในช่วงเช้า ถามว่าเช้าแค่ไหน หกโมงเช้าครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ น เลย มีออเดอร์เข้า ในช่วงวันธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ช่วงเช้า หกโมงเนี่ยอาจจะยังไม่มี จะมีหลัง เจ็ดโมง เพราะว่าคนจะตื่นสาย ต่อไปข้อที่สองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีที่พักอาศัยอยู่ชานเมือง ผมแนะนำว่าอย่ารองานครับ เพราะว่ายิ่งชานเมืองเนี่ย เปอร์เซ็นต์ได้งานในสถานการณ์ปกติของเราก็น้อยอยู่แล้ว และยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยเนี่ย ช่วงเวลาที่มีออเดอร์น้อยเนี่ย ถ้าเรามัวแต่รองานเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เรา มันจะเสียเวลาโดยใช่เหตุอะครับ อย่างขนาดผมอยู่เมืองนนท์เนี่ย ช่วงสายเนี่ยไม่มีงานนะครับ ช่วงประมาณหลังเก้าโมงไปจนถึงก่อนสิบเอ็ดโมงเนี่ย เงียบมาก งานแบบ มีเข้ามาแบบ สิบนาทีหนึ่งงานอะไรอย่างเงี้ย หรือแทบไม่มีเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องปรับตัวเนี่ย เราต้องวิ่งเข้าหาแหล่งงานครับ อย่างผมเนี่ย พอ พอหลังเก้าโมงแล้วผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว งานน้อย ผมก็จะวิ่งมาแถวเกษตร หรือว่าบางวันก็ตีรถเข้าวังหินนะครับ บางคนไม่อยากขับรถไกล เพราะว่าไม่อยากออกจากโซนของตัวเองเนาะ แล้วก็บางคนแบบกลัวเหนื่อยอะไรเงี้ย กลัวเหนื่อย กลัวตีรถไปกลับ กลัวไม่คุ้มนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าไม่มีเงินมันน่ากลัวกว่านะครับ จริงๆ ตีรถเข้าเถอะครับ ดี ดีกว่ามานั่งรองานแบบไม่รู้จะมาถึงเราตอนไหน แล้วเราวันนี้จะได้กี่งานก็ไม่รู้นะครับ เราต้องวิ่งเข้าหางานครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะอย่างน้อยเนี่ย ในแหล่งงานเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่งานจะถูกเรียกค่อนข้างบ่อย และมันทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานวิ่งค่อนข้างมากนะครับ อย่ารองานครับ เพราะว่าคนขับเยอะมาก แล้วงานที่ถูกเรียกเนี่ย ใน ในบริเวณชานเมืองเนี่ย แทบจะแบบ โอ้โห แย่งกันแบบ แย่งกันแบบหนักหนาสาหัสมากๆจริงๆ ฉะนั้นเนี่ย ตีรถเข้าเมือง เข้าแหล่งงาน เพื่อหาเงินนะครับ ต่อไปเรื่องที่สามนะครับ เรื่องที่สามเนี่ย ไม่เกี่ยงงานครับ ผมเห็นบางคนในกลุ่มนะ ตามตามกลุ่มเนี่ย ชอบมาบ่นว่าตีรถไกลไม่คุ้มนะครับ งานนี้ไปส่งไกลหลายกิโลไม่คุ้ม งานนี้จุดรับไกลไม่คุ้ม แต่สำหรับผมเนี่ย ผมไปทุกงานครับ ผม อ่า ถ้ามีงานไหนเด้งเข้ามา มีหรือว่าเรากดงานไหนติดเนี่ย ผมรับผิดชอบทุกงานครับ ต้นทางจะไกลผมก็ไปครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าตอนนี้ lalamove lineman โทษแบนในการยกเลิกงานคือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หมายความว่าถ้าคุณยกเลิกงานตอน เก้าโมงเช้าเนี่ย คุณจะรับงานได้อีกทีหนึ่งคือ สามทุ่ม กับการตีรถไป เจ็ดแปด กิโลหรือ สิบ กิโลเพื่อไปรับออเดอร์แล้วไปเคลียร์ให้จบเนี่ย ผมว่ายังไงก็ไม่เกินชั่วโมง เต็มที่ก็ชั่วโมงครึ่ง แล้วคุณหาเงินได้ต่อ ดีกว่ามาโดนแบนแล้วก็เสียเวลาทั้งวันไปนะครับ หรืออย่าง Grab ก็เหมือนกัน Grab เนี่ย บางครั้งเจองานส่งของไกลๆเนี่ย ราคาแทบไม่คุ้มก็ก็มีเยอะนะครับ พวกงาน Grab Grab Express นะครับ ส่ง ยี่สิบสามสิบ โลอย่างเงี้ย บางบางทีได้ค่าส่งแค่ สองร้อย กว่าบาท ส่ง สามสิบ โล ค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทเนี้ย ผมไปนะครับ ผมไป เพราะว่า เรามองอย่างนี้ครับ เราวิ่งงานหนึ่งชั่วโมงอะ ยังไงก็จบ สามสิบ โลครับ หนึ่งชั่วโมงคุณได้แล้ว สองร้อยห้าสิบ บาท หักเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเหลือ สองร้อย อ่ะ เหลือมา สองร้อย ชั่วโมงหนึ่ง สองร้อย ไม่คุ้มหรอครับ ผมว่าคุ้มนะ ถึงต้องตีรถไกลถึงแม้ต้องหลุดโซนอะ แต่มันก็ทำให้เราได้เงินเลยอะนะครับ ฉะนั้นอย่าทิ้งโอกาสนะครับ จะมามัวคำนวณว่าคุ้มไม่คุ้ม ผมว่าตอนนี้มัน มันไม่ค่อยได้แล้ว ถ้าเรามัวคิดคิดเล็กคิดน้อยครับว่า เฮ้ย โห ไป สามสิบ โลได้ สองร้อยห้าสิบ ไม่ไปยกเลิกเงี้ย ผมเสียดายนะ จริงๆ อันนี้ก็ลองลองนำไปคิดดูแล้วกันนะครับ ต่อไปเรื่องที่สี่ สำหรับในข้อนี้นะครับ ผมจะแนะนำว่า อย่าฝากชีวิตไว้กับแอปเดียว อันนี้ผมจะพูดบ่อยมาก เพราะว่าแอปที่เราวิ่งงานเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่าวันหนึ่งเนี่ย อยู่ดีเราจะโดนแบน หรือว่าอยู่ดีโดนลูกค้า complain อยู่ดีแอปล่ม เราไม่ทราบได้จริงๆครับ ฉะนั้นเนี่ย คนขับอย่างเราอะนะครับ หาเงินรายวันนะครับ หาเงินรายวัน แล้วก็ความเสี่ยงสูง ฉะนั้นเราเราควรเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองให้มากที่สุดเลย สมัครไว้หลายๆแอปครับ อย่างน้อยเนี่ย แอปหลักที่เราวิ่งเนี่ย มันพัง มันเจ๊ง มันล่ม หรือว่าโดนอะไรสักอย่างเนี่ย จะได้มีสำรองนะครับ มันก็ ผมก็เข้าใจแหละว่ามันก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกในการวิ่งหลายแอปอะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมีการ เรียกได้ว่าเป็น ลักษณะของการเอาตัวรอดนะครับ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ เพราะว่า ตอนนี้มีหลายแอปเปิดให้บริการมากๆนะครับ แล้วคนขับอย่างเราก็มีทางเลือกหลากหลายเลย ไปสมัครไว้ครับ เสียเวลาวันหนึ่งไปสมัครไว้ ยังไงก็คุ้มครับ อย่างตอนนี้ผมมีสามแอปเลย ผมมี Lala lalamove lineman ใช่ป่ะ มี Grab มี Robinhood นะครับ ส่วน Get Get หรือว่า gojek เนี่ย Get หรือว่า gojek เนี่ย ผม ผมไม่ได้วิ่งแล้ว นะ ผมไม่ได้วิ่งแล้ว ก็รหัสมันเข้าไม่ได้ด้วย ถ้าจะวิ่งก็คงต้องไปติดต่อเขาใหม่ แต่ผมคิดว่าผมมีสามแอป ผมก็น่า น่าจะโอเคแล้วนะครับ lalamove Grab แล้วก็ Robinhood ถ้าจะวิ่งอย่างเนี้ยก็ ใช้กล่องที่เป็นกล่องไม่มีโลโก้ไม่มีแบรนด์ครับ แล้วก็เสื้อเตรียมไว้ สาม สามชุด <laughs> เตรียมเสื้อไว้สามชุดในการเปลี่ยน เปลี่ยนรับงานนะครับ หรือว่าบางคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อนอกก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาฝากกัน สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเครียดแล้วกำลังกดดันอยู่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานแล้วก็หารายได้ ไม่ได้นะครับ ก็ สำหรับวิธีที่ผมนำมาใช้เนี่ยก็ ยังทำให้ผมนะครับมีรายได้อยู่ แล้วก็ สามารถวิ่งตามเป้าได้อยู่ในแต่ละวันนะครับ ผมออกเร็วขึ้นออกหกโมงเช้า กลับบ้านก็ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นก็ก็ได้ครบยอดแล้ว นะครับ บางบางวันก็อาจจะต้องต้องเลทไปหน่อยเพราะว่าบางทีงานน้อยจริงๆครับ ลองนำปรับใช้ดูครับนำไปปรับใช้ดู เพราะว่าวิธีการของคนเราแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เก่งอะไรมากมาย แต่ว่า ผมเน้นเอาตัวรอด นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านไรเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีคอนเทนต์ดีๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะนำมาพูดคุยนำมาโพสต์ในช่องผู้ชายเล่นรถกันต่อไป สุดท้ายนี้ครับ เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ